นี่คือ3เทคนิคขั้นสูงเก่งเสี่ยงแพ้มีโอกาสเสียชีวิตมากที่สุดถ้าอยู่กับใครหรือผมมันจะได้ประโยชน์ใน jujutsu kaisen 3 hakari นักพนันอมตะรู้กันอยู่แล้วว่าพนันต้องใช้ดวงแต่ยอมรับได้ว่าเทคนิคเก่งมากที่พอหลังได้แจ็คพอตจะได้เทคนิคคำสาปมหาศาลมาใช้กับเทคนิคย้อนกลับรักษาทันทีนั่นก็คือความเป็นอมตะที่ทุกคนเคยเห็นกันแต่จะเป็นยังไงถ้าตกมาคนดวงซวยแบบผมไม่ได้แจ็คพอตมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเทคนิคเสี่ยงดวงไม่ได้ดวงดีตลอด2 10เงาเมกุมิมโหรากาด้วยความสามารถคือมันปรับตัวการโจมตีได้กับรักษาตัวเองได้การโจมตีไม่แรงพอก็เอามันไม่ลงทำให้มันเก่งโดดเลยมันแก้ทางหลายคนได้และมันทรงพลังจนโกโจยอมรับแต่เพราะแบบนั้นการเรียกมันออกมามันก็เป็นข้อเสียด้วยมันดูร้ายคนเรียกก็ไม่ปลอดภัยอันนี้มีสิทธิ์ไปได้เลยโมรากาคนเรียกมันมาจะไม่ฟังด้วยก็ไม่ค่อยมีใครทำมันให้เชื่องได้1 higuruma ตัดสินโทษดาบพิพากษาดาบเพชฌฆาตมันอยู่ใน top tier ผมเลยเรื่องความเก่งถ้าตัวคุณเองได้ดาบมามันจบศัตรูได้แค่แตะนั่นก็เพียงพอแต่ชื่อมันก็บอกตัดสินโทษแต่ถ้าสู้กับคนไม่มีความผิดตั้งหาร2คนขึ้นไปคุณก็จะไม่ได้ดาบมานั่นก็เพียงทำให้เทคนิคเลือกสู้ได้กับคนที่ไม่ดีเท่านั้น